ถ้าคุณ ไม่อยากพยายามต่อแล้วกับความสัมพันธ์นี้ มันจะเป็นยังไงต่อ จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ นี่เป็นพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลย เดี๋ยวเรามาดูในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องไปพร้อมๆกันค่ะว่า ถ้าคุณไม่พยายามเนี่ย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ นะคะ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นใบแรกเลยนะคะ ดูเหมือนว่าณตอนนี้ณเวลาเนี้ย ดูเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยพยายามในการที่จะประคองความสัมพันธ์ แต่ คุณและเขาดูเหมือนว่าต่างคนต่างมีความขัดแย้ง สถานการณ์โดยสิ่งที่เห็นจากไพ่อะมันยังไม่ได้ถึงขั้นการเลิกขาดกันนะ แต่มันเป็นลักษณะแห่งการที่แบบ อยู่ในจุดที่พร้อมปะทะกันตลอดเวลานะคะ ดูจากลักษณะแล้วอะ คือคุณเองก็เหนื่อย ในการประคอง นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกได้เลยว่าคุณและเขาณเวลาเนี้ยมันมีความขัดแย้งกัน คุณและเขาอาจจะยังอยู่ในสถานะที่เป็นลักษณะของการ on off กันอยู่ก็ได้ คือยังไม่ได้ถึงขั้นขาดในใน status นะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ณเวลาเนี้ย มันมันเหมือนกับอยู่ในจุดเปราะบางมากๆ พร้อมทะเลาะ แล้วก็มีจุดที่แบบ จุดเดือดกันง่ายมากอะระหว่างคุณและเขานะคะ ทีนี้ กลับมาที่คำถามเราค่ะว่า ถ้าคุณไม่พยายามแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ ใบแรกเลย คุณคุณพยายามที่จะ ถอยตัวเองออกมา เพราะว่า ความสัมพันธ์ที่บอกว่า on off กันหลายๆรอบอะคุณรู้สึกเหนื่อย คือใจอะมันยังเหลือความผูกพัน แต่คุณเคยอยู่ในจุดที่ดิ่งกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ คุณเลือกในการที่จะปล่อย คือเคยยึดแล้วมันไม่มีอะไรดีอะค่ะ คุณเลือกในการที่จะปล่อย พยายามในการที่จะไม่ได้ไปสนใจ ไม่ได้ไปอะไรกับเรื่องของเขามากมาย คุณพยายามในการกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็โฟกัสตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เหมือนใจลึกๆของคุณ คุณ คุณรู้นะว่าคุณกับเขาอะยังขาดกันไม่ได้นะคะ ตัวเขาเองนะเวลาเนี้ย เขาเองก็ไม่ได้แบบจะอะไรกับเรื่องความสัมพันธ์หรือมาพยายามอะไรมากมายนะ ความสัมพันธ์นะเวลาเนี้ย ตัวเขาเองก็อาจจะมีการเปิดโอกาสในการลองคุยกับคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณแบบ ไม่ได้พยายามแล้วไม่ได้อะไรแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อ พวกคุณก็ยังไม่ขาดกันอยู่ดีอ่ะ คุณเองก็ยังเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา ยังไงไม่เกินสามเดือนเนี้ยก็น่าจะมีโอกาสในการวนกลับมาหากันอยู่ดี นะคะ ขอขยาย The Death นิดนึง อืมหมอรู้สึกว่ากับอีกคนที่เขาคุยคุยอยู่เขาน่าจะไม่ได้คุยขนาดนั้นแล้วนะ น่าจะมีการถอยห่างกับอีกคนนึงที่คุยอยู่ เพราะว่ากับอีกคนที่คุยอยู่หรือที่เขาไปเปิดโอกาสให้ตัวเองอะหมอรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีอะ มันมีโอกาสสูงที่เขาจะวนกลับมานะคะส่วนตัวคุณเองเนี่ย คือต้องบอกว่า มันมันอยู่ในจุดที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้จะโฟกัสอะไรกับความสัมพันธ์นี้มาก เพราะเหมือนคุณเองก็ยังรู้สึกชาๆกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น หลายรอบหลายครั้งและปัญหาหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนเดียวที่เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้คนเดียวอะ ถามว่าโดยสุดท้ายพวกคุณจะขาดกันได้ไหม เจ็ดดาบขึ้นมา คนนี้โกคนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจคุณเนี่ย ขอโทษไม่ค่อยเป็นด้วยนะ ขอโทษไม่ค่อยเป็นถ้าเวลากลับมาก็จะกลับมาแบบเนียนๆนะคะ ก็กลับมาแบบเนียนๆกลับมาอยู่ใน status เดิมๆดวงชะตาของพวกคุณไม่ขาดกันอะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบคู่เวรคู่กรรมต่อกันมากๆเลยอะนะคะ ถ้าถามว่าการที่คุณไม่ได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้วเขากับคุณขาดกันไหมไม่ขาด นะคะมันยิ่งทำให้เขากลับมาหาคุณมากขึ้นด้วยซ้ำไป และถ้าถามนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณไม่ทำอะไร มันจะเป็นอะไรไหม มันก็ มันก็ยิ่งดีกับตัวคุณ บางครั้งเราคาดหวังมากไปอะ กับคนแบบนี้ มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดี การพยายามมากไป มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้น บางครั้งปล่อยค่ะ ปล่อยเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ไปแล้วควบคุมในสิ่งที่เราดูแลได้ คือใจของคุณความคิดของคุณความรู้สึกของคุณชีวิตของคุณการงานของคุณการเงินของคุณ โฟกัสในสิ่งที่คุณควบคุมได้ ถ้าคุณไปนั่งโฟกัสกับความคิดของเขาความรู้สึกของเขาเขาจะไปจะมาจะคบกับใครจะคุยกับใคร ประสาทแดก นะคะ ดังนั้นปล่อยไปเลยค่ะ อยากทำอะไรก็ทำอยากจะอะไรก็อะไรไปเลย ในขณะเดียวกันตัวคุณเองอะทำตัวเองให้ดีขึ้น ทำตัวเองให้พัฒนามากขึ้น นะคะวันใดที่ศีลไม่เสมอกันเผื่อว่าโชคชะตาจะได้ดีดเขาออกไปจากชีวิตสักที แต่เขาต้องบอกเลยว่าดวงชะตามันก็ยังขาดกันยากนะคะดูเหมือนว่าเขายังเหมือนเกาะแข้งเกาะขาชีวิตของคุณอยู่นะคะ เหมือนสัมภเวสีอันหนึ่งอะ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นแล้วอะ ความสัมพันธ์เนี้ย ปล่อยเถอะค่ะโฟกัสที่ตัวเองดีกว่า ถ้าโฟกัสอะไรแล้วเหนื่อย โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำได้ โฟกัสในความสำเร็จของตัวเอง แม้เล็กน้อย แต่คุณมีความสุขมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ดีกว่าคุณไปโหยหาไปวิ่งตามกับคนที่เขาไม่ได้ต้องการคุณขนาดนั้น สู้เอาเวลาเอาพลังงานของคุณมาโฟกัสที่ตัวเองไม่ดีกว่าหรอคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าแล้วหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นค่ะ